อยู่ผู้เดียวก็อยู่เป็นเนาะพี่น้อง แต่ว่าหมู่บ้านมันเป็นนั่นเป็นไข่เนาะ
โอ้ยหลายมือแล้ว
มันเฒ่า ประมาณสองมือสามมือวะ
ประมาณมือกลัวๆเนี่ย
มือกลัว นี่อะไรบ้านี่ อุ้ย หักนี่บ่
อืม
ฟังลง ตัวนี้
มาก็มา
มาคู่มาแพ็คคู่
มาก็มาพ้อยามเฒ่าเนาะ
ไม้งามยามขวนบิน มาเป็นคู่นะครับ อืม ว่าได้แกงพี่น้องเอ้ยเศร้านี่ ประหยัดค่าอาหารไปหนึ่งมื้อ นะ เอ้ยว่ามัน บาดกระดง ซ้ำหน้าเจ้าคนนี้ เบิ่งกันนะ <laughs> ค่อยพ่อได้นี่ คุณอีกดอกหนึ่ง นี่จะข่อยพ่อ
หมาน
โอ้ เบากล้องเฮ็ดอิหยังก็คือแต่ละเนาะ อืม โอ้จะเป็นมาพอ
ไข่น้อยเลย
ไทยหน่อยก็มีนะ
เนี่ย
สามหน่วย อืม มันเกิด ข้างออกใหม่ อืม นี่ที่เด็ดไอนี่ สวดพงคู่ อืม
งามค่ะ
เป็นตะ สอนละคำ อืมแก้วแก้ว เก็บเห็ดอยู่เทิงโคกพี่น้องเก็บน้ำนี้เนาะพี่น้อง ไปอยู่ทางไก่ เอา อันมักแบบนี้มักแบบวิธีอีสาน เก็บโคกหนองนาน้ำเก็บเห็ดน้ำครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวกองพนมไพรน้ำแน่ ไป แบตสิเบิดแล้วพี่น้อง สิพามาเบิ่ง ถ้าแม่นเบิดก็บ่ได้เบิ่งนำกันละเด้อพี่น้องเด้อ ดอกสุดท้ายแหกมันเออ ดอกสุดท้ายสำหรับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ อำลาพาจากไปกับเห็ดละโงกเหลียงดอกนี้ มาพ้อกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โคกหนองนาป่าที่อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปให้พี่น้องครับ พอได้ แกงอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ